เป็นหยังคือไห้ล่ะเนี่ย
เนี่ย
เงียบ
พาไปเบิ่งบั้งไฟ
มาพี่น้อง กินข้าวนำกัน
อ่ะ
เพิ่งเสียบไก่แล้ว
นั่งกลาง
ที่นี่กินกับหยังล่ะ ฮัลโหล อืมเขียด ไห้ เป็นหยังบ่คือไห้บ่ นะ
สวัสดีจ้าก่อน สวัสดีสวยๆ เอิ้นป้าๆน้าๆมากินข้าวเร็ว กินข้าวน้ำอีหลาจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีครับมากินข้าวนำกันเอียงลูก
ทำไมอันนั้นมันติด มีอันนั้นเหรอ
โอ้ยมีด โอ้ยมีดมันอยู่ใต้นั้นอ่ะ กินข้าวพี่น้องอู้ข้าวฮ้อนครับนะ ไอขึ้น กินลาบแค่ว่าเราอยากกิน ลาบดิบ
เอา เอา
หึ
เอา
อีหยังโอ้ทับพริกเป็นหอมบ่ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ
อิหยังอ่ะ
มา
อีหยัง
มันคือกระดุกกระดิกได้
ใส่
หายไปแล้ว
ฮะ
หายไปแล้ว
กับเอ่อใบนี่ เมืองเมืองเมือง อือหือพี่น้อง
ยังร้อนอยู่เลยอ่ะ
ห่อเมียงห่อเมียง อืม อืม
แตงกวากินกินแตงกวา
จำเลย
แอะใช้พริกป่ะ
กิน กินนี่ดีลูก ก้อยขมๆพี่น้อง
เหนียวเกิน ว่าไม่ถึง
อืม อื
แม่อังคืออะไรน่ะ
ม
กล้องวงจร
ทำไมกล้องวงจรปิดมันเป็นวงกลมอ่ะ พ่อ
หืม
ใครเขียน
พระอาจารย์ พระอาจารย์มาเจิมบ้านให้ ลงอักขระ แซ่บ
พ่อ พ่ออยู่นี่
อืม
นั่งดี เราจะพาไป
แต่ชวนพ่อคุยหน่อยพ่อคุยกับพี่กับน้องอยู่
โอ๊ยอยากคุยก็ไม่ได้
อืม อืมได้ได้
แต่มาแล้ว พ่อดูสิ ดูสิดู
ข้าวเหนียว
อืมฮะ เข้าผิด
เมื่อคืนแม่ปลุกเนี่ยเนี่ยเยี่ยวเนี่ยเนี่ยบอกว่าแม่สว่างแล้วเหรอเหรอ
ครับครับ
หนูบอกว่าเช้าแล้วเหรอ
อื
เขาฮ้อนๆ คำใหญ่ๆเลยพี่น้อง
แม่ได้ยินหนู
บ่ได้กินโดนแล้ว
แม่เห็นปากหนูเหรอ
ก้อย อือหือ
วันนี้หนูจะไปไหนบอกป้าป้านานาสิ
ครับครับ
ไปบุงบ้างไฟ
มึงต้องไปที่ไหน
ที่บ้านปัก ด้านยายภาพ
อือหือคำใหญ่ๆเลยเด้อพี่น้องเด้อ
กินเลย
อืม
ปิด ปากไม่ปากไม่ขนาดนั้นจะกินคำใหญ่ได้ยังไง
ดีไหม
พอแล้วกลับไปดูต้นไม้
ไปดูต้นไม้ลูก
ไปดูซิมีดอกสีอะไรเดี๋ยวแม่มัดผมให้ใหม่
หนูอยากเด็กที่นี่
ใบอันนี้กับเพชรเนาะ
มันห่อน
ฮะ
มันเผ็ดห่อน
ต้นนี้ก็สูง
มันก็เมียงมดแดงนะพ่อ
อืม ป้าคือกินครับไงเถอะ
เอาไม่ก็เป็น
เดี๋ยวไปเห็นเมียบ่หรอจ้ะ อืม อืม เงาปาง
งอกปลา
เอาไม่เจ็บแล้ว
สายสายมันยังออก
นั่นเนาะ
เดี๋ยวไปเด็ดนี้ออกก่อน
จะวางน้ำเนาะ
อืมดีงาม
นี่ต้น ผ้าขึ้นหลายๆอ่ะ พืชเด้อ
มันจะไม่แปะ
แต่ต้นอยู่หน้าบ้านเนี่ย มีแต่สีแดง
ถ้ามันตกมันก็จะหนูไปดูที่ที่มันตกนะมันตอนที่มันตกนะใช่ไหมมันหนูเห็นนะมันเป็นสีแดง
อืม
ต้นนะใบเนี้ย
อันนี้สีโอรสใช่ไหม
ใช่
สีโอรสใช่ไหมลูก
อืม
โอ้ยเสียบพี่น้องเอ้ย ไม่ได้กินโดนเลยไหม
หล่นไหม
ไม่หล่นค่ะ นู่นเพียบเลย
หรอ
พ่อไปปักตรงนั้นขึ้นเพียบเลยแม่ไปปักตรงไหน
แม่ไปปักใต้ต้นมะฮุ่ง แม่กระเด็ดจากหมองพ่อมองนี้ดินดีเนาะ
อืม
มองที่มันนี่น่ะปกติมันขึ้นง่ายเด้
แม่น
อันนี้ดินดีว่ะ ฉันบอกเจ้าไปปักไว้มองหันคางเจ้าบ่หุ่งยังบ่งาม มองหันดินดีมันเป็นดินเขียวดำๆแม่นะมันเลยดินดีเนาะพ่อเนาะ
แม่
มันสลบเด้อ
แม่มันสกปรกไม่ต้องติดหรอก
มันเป็นดินล้วน มองพุ่นมันดินทราย
ตรงแม่ ตอนหนูอ่ะไปเก็บตรงที่แบบ เออ เออน้ำไหลมาตรงนั้นใช่ไหมหนูอ่ะเก็บแล้วแล้ว แล้วดินก็มาติดเลย
ดินติดยัง
ติดดอกน่ะที่หนูอยู่ มีไหม
เขาเอิ้นดอกหยัง
หลาบนะ
กุหลาบ
พ่อมันคือคนอะไรอ่ะ
คุณนายตื่นสายลูก
ฮะ อะไรนะ
คุณนายตื่นสาย
คุณนายตื่นสวย เราดูคุณนายตื่นสวย
คือน่าเกินสวย เอ้ยมันคือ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 เป็นยัง
คือหยัง คือหยัง
เออแม่ แม่ยังติดอยู่ไหม
คือหยัง
เนี่ย
อืม อิ่ม ยัดใส่ยัดใส่
กางเกงขาด กางเกงขาด กางเกงขาด
ยัดใส่ยัดใส่อยู่นี่อิ่ม อืม ครับครับ
แล้วแล้ว ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจหนูด้วยนะ
กินข้าวปัว
ให้หนู ใจ ให้ให้ ให้หนูอ่ะ ให้หนู
จานนี่นี่คือแดงแม่ ถึงอหย่างถึงสบู่
ฝากกดติดตามกดไลค์ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะแล้วอย่าลืมไปดูบั้งไฟกับหนูด้วยนะคะบ๊ายบาย บายเดี๋ยวเดี๋ยวลืมจุ๊บ มาสิ
อืม เอา
เสื้อเปียก
เอาเอา